เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เร็วแรงกว่าบนเครือข่ายอันดับ 1 5 ปีซ้อนจาก nPerf ขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด ขอบคุณบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดครับ รวมถึงถังเช่าครับ ถังเช่าผสมมัลติวิตามิน B โทรไปที่ 02 026 5888 ครับ โดยบริษัทโนวาออร์แกนิก ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นะครับดูว่าเกมการชกนี่น่าจะเดือดขึ้นตามลำดับแล้วนะครับเพราะว่าดินเนื้อทองนี่พยายามจะเบียดปล้ำในตอนนี้โอ้โหแล้วเริ่มจะแทงได้สวยเหมือนกันนะครับในขณะที่ยอดกล้านี่อาศัยหลักเหลี่ยมนะครับคอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้นี่นะครับไม่ยอมเสียเปรียบนะครับอยู่ที่ว่าใครจะไล่แขนเหลี่ยมใครจะดีกว่ากันแล้วครับวงใน
อ้าวยอดกล้าแดง น้ำเงินดินเนื้อทองโนแล้วนะโนยังไม่แตกนะถ้ายังไม่แตกแต่ซินยังไม่จ่ายโนอย่างเดียวไม่เอาต้องแตกเอ้าในแล้วดินเนื้อทองขวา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 งอย่างนี้ไม่เป็นไรขับรถอย่าขวางนะอย่าขวางนะเอา
นี่ครับยก3มาดูเดือดเข้มข้น ยอดกล้าวางแข้งสวย ดินเนื้อทองชวนทะเลาะวงในมาวงในขวางไว้ขวางไว้ขวางไว้ตีเอาดินเนื้อทองตียอดกล้ายอดกล้าตั้งไว้ตั้งตั้งตั้งเสียบโอ้ยเอาศอกมาครับศอกมา
ดูว่าทางด้านของดินเนื้อทองนี่จะมั่นใจในความแข็งแรงความแข็งแกร่งเหลือเกินนะครับชวนทะเลาะอย่างเดียวนะครับวงในโอ้โหยอดกล้านั่งต้องพยายามไล่แขนแล้วก็แทงแล้วก็คาเอาไว้นะครับมาดูจังหวะนี้นะครับเอาบิดล็อกได้ขวางได้ตีได้นะครับโอ้โหเอาละครับเสียงเชียร์นี่เริ่มกระหึ่มแล้วครับตอนนี้
อ้าวถ้าทำได้นี่กรรมการยังไม่แกะไม่แยกนะถึงเข้าใกล้ก็โอ้โหมาเสียท่าเสียวัดไปนิดนึงไม่เป็นไรมาดูสีหน้าแววตาเนี่ยเอาเรื่องเอาเรื่องดินเนื้อทองอ้าวโดนไปสองดอกอ้าวนายก่อนเข้ามาโดนไปก่อนนายได้ไหมมาแกตั้งกำแพงไว้เลยนะยอดกล้าเอายอดกล้าเอาอย่ายุบนะยอดกล้าอย่ายุบนะเริ่มจะขยับขวางหน้าขวางหน้าเสียบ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 มาเอาเสียบไปเอาขวางตีไป
โอ้โหโอ้โหนี่ครับมาศึกเพชรยินดีโอ้โห3คู่ที่ผ่านมานี่เปลี่ยนเสิร์ฟทุกคู่นะครับมาดูคู่นี้ครับมาทำท่าจะเปลี่ยนเสิร์ฟมาอีกแล้วครับตอนนี้โอ้โหมาสถานการณ์วุ่นวายเลยครับเสียบเข้าไปดินเนื้อทอง
โอ้โหดินเนื้อทองนี่เสียบดีเหลือเกินนะครับพยายามจะเบียดจะชนอย่างเดียว ยอดกล้าต้องพยายามออกแข้งนะครับวงในนี่ก็มีลูกขวางลูกแทงสู้เหมือนกันเรียกว่าไม่ยอมเสียเปรียบนะครับแต่ดูยิ่งชกดูว่าจะยิ่งแรงเหลือเกินนะครับทางด้านของดินเนื้อทองเอานี่แหละครับจังหวะไล่แขนแทงเข่าสู้กันแล้วครับตอนนี้
เอาแค่ชนอย่างเดียวหนักเบาไม่สนชนอย่างเดียวดินเนื้อทองยกนี้ยก3ปลายยกแล้วด้วยนะปลายยกขวางขวางไปโอ้โหเสียบดอกนี้เสียบเอาฟันไปฟันแบบนี้ไม่เสียบไปเสียบอย่างนี้ไม่มีใครว่าเสียบไปอีกดอกหนึ่งปลายยกเอ้าเสียบมายอดกล้าเอาขวางดินเนื้อทองไปยอดกล้ามาหมดยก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 
บริษัทถ้วยทองโอสถครับรวมถึงคุณพิชัยกิจอิทธิครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้น่าจะได้เห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วนะครับแต่ว่ายังเป็นทางด้านของดินเนื้อทองนะครับพยายามจะเบียดเข้าหาเหมือนเดิมดูนะครับทางด้านของยอดกล้าพยายามไล่แขนนะครับแต่โดนล็อกแขนเอาไว้เลยนะครับโอ้โหแล้วก็แทงเข่าซ้ายโอ้โหมาโดนเสียบลูกนี้นะครับเรียกว่าแก้คืนทันควันเหมือนกันนะครับทางด้านของยอดกล้า
นี่นะครับอ่อนเนื้ออ่อนนมอ่อนไข่ไม่ได้เลยนะคู่นี้โอ้ นี่นะครับโอ้โหยอดกล้าแดงน้ำเงินดินเนื้อทองมาชนมาชนมาชนเอาเสียบไปเอายอดกล้ามาดินเนื้อทองไปดินเนื้อทองยอดกล้ามาเอา ดินเนื้อทองยอดกล้าฟันดินเนื้อทองเสียบเอาล็อกไปยอดกล้ามาดินเนื้อทองฟันเอายอดกล้าฟันเอาเสียบไปดินเนื้อยอดกล้าแทงมาขวางเอายอดกล้าตีไปดินทองมา
โอ้โหนี่ครับว่าเสียบโอ้โหดินทองตียอดกล้าก็ตีโอ้โหคู่นี้ครับสมศักดิ์ศรีคู่เอกศึกเพชรยินดีครับพี่อาลี
โอ้โหเรียกว่าเบียดสู้กันสนุกเหลือเกินนะครับไม่มีใครยอมใครเลยออกอาวุธนี่ทันกันจริงๆดูนะครับตอนนี้ดินเนื้อทองพยายามจะเบียดเหมือนเดิมครับปั้มในตีตีโอ้โหแต่ว่ายอดกล้าพยายามจะแทงสู้เหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบนะครับเกมการชกตอนนี้นี่ถือว่ายังคู่ขี้กันเหลือเกินเอาละครับใครหยุดใครย่นนิดเดียวนี่เรียบร้อยนะครับ
อ้าวชนอย่างเดียวดินเนื้อทอง นอกไม่สนฉันขอชนอย่างเดียว รถมีเกียร์หน้าเกียร์เดียวเกียร์หลังไม่ทำเกียร์หลังไม่ทำเอาดินเนื้อทองดินเนื้อทองเอายอดกล้าบิดมาเสียบไหมเสียบไหมแม่อยู่ตัวนอกตัวในนะครับเอาขวาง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 เอาโอ้โหกรรมการแยกก่อน
โอ้โหนี่ครับมาสนุกดูเดือดตื่นเต้นเร้าใจ ยกสี่ของคู่เอกมาดินเนื้อทองลูกศิษย์หมวดพงษ์โอ้โหแต่ว่าฝ่ายแดงยอดกล้าครับมายอดกล้าตี ตีแล้วขวางมาดินเนื้อทองดินเนื้อทองดินเนื้อทองตีโอ้คนละเข่ามาคุณทีผมทีครับคู่นี้
เอาละครับในช่วงปลายยกนี่ก็ดูว่าทางด้านของยอดกล้าเริ่มจะขวางจะแทงได้ดีเหมือนกันโอ้แต่ลูกขยันนี่แหละครับทางด้านของดินเนื้อทองนี่เบียดติดตลอดนะครับชวนทะเลาะไปเรื่อยนะครับวงในนี่คืออาชีพเลยมาดูกันนะครับว่าในช่วงปลายยกนี่เอาเลยครับเบียดกันไปนี่แหละครับโอ้โห เรียกว่าออกอาวุธแลกกันไม่มีใครยอมใครแล้วครับคู่นี้
โอ้โห โอ้โหสมศักดิ์ศรีเลยนะครับคู่เอกวันนี้ยอดกล้าแดงน้ำเงินดินเนื้อทองแต่ว่า ผิวคล้ำซัดกันระเบิดเถิดเทิงนี่แหละครับ ให้ท่านได้ชมศึกเพชรดีวันนี้เอาขยับเอาขวาไป ดินเนื้อทองมาซ้ายมา ไหนเอายกกระเสียบมาเสียบไปยกกันหมดยกหมดยกหมดยกเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อยกสุดท้าย
แวะไปที่ JJ by Memory พร้อมด้วยปอซาวน่านะครับมีห้อง steam และเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัยครับมีคุณจิ้น JJ ดูแลและบริหารงานอยู่ครับ JJ by Memory ก็โอ้ยอาหารอร่อยดนตรีไพเราะครับส่วนปอซาวน่าทั้งห้อง steam เครื่องออกกำลังกายสุดทันสมัยเลยครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเรียนเชิญพรรคพวกเพื่อนฝูงของพี่จิ้นครับคุณจิ้น JJ เรียนเชิญได้ครับ
เอาละครับเกมการชกก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับทางด้านของดินเนื้อทองยังคงเดินหานะครับเดินเข้าหานะครับหรือว่าชิงเดินก่อนนะครับโอ้โหมาดู ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ
นี่แหละครับมาให้ท่านผู้ชมคู่เอกวันนี้นะครับแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าต่อยกันสมศักดิ์ศรีจริงๆเลยทีเดียว ในน้ำหนักนะครับไม่เยอะด้วยแค่113 ปอนด์นะครับในอดีตก็มวยดังๆเยอะเลยทีเดียวที่เรียนไปตั้งแต่ที่ต้นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนนะครับมวยดังๆอยู่ในตำราเยอะแยะเลยว่างั้นเถอะ
ครับ ก็พิกัดในรุ่น ซูเปอร์ฟลายเวทนะครับมาเกือบ 115 ปอนด์ นี่ครับมาโอ้ยมือเหนียวเหลือเกินดินเนื้อทองโอ้โหดูครับ มาถึงตรงนี้ มาทำอะไรดูหล่อไปหมดเลยครับฝ่ายน้ำเงินดินเนื้อทองไม่ธรรมดาครับลูกศิษย์ของหมวดพงษ์191แต่ว่าวันนี้ยอดกล้าก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับโอ้แต่ว่าวันนี้ มาดีเหลือเกินดินเนื้อทอง
วันนี้แข็งแรงนะครับทางด้านของดินเนื้อทองนะครับโอ้โหเรียกว่าครบเครื่องจริงๆวงในนี่เหนียวนะครับมีลูกขวางลูกชนนะครับยอดกล้านี่ก็ทำหน้าที่พยายามสู้อย่างเต็มความสามารถแล้วนะครับแต่ว่าความแข็งแรงครับวันนี้โอ้โหดูว่าทางด้านของดินเนื้อทองนี่ยิ่งชกยิ่งดีเหลือเกินนะครับระยะหลังตอนนี้ต้องมีหมัดเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วครับยอดกล้าพยายามจะเบียดขยับเข้าหาเล็งหมัดนะครับทีมงานนี่บอกให้มีหมัดมีศอกนะครับมาดูกันนะครับว่ายังไงครับโอ้โหไปยอมแตะนวมไปแล้วนะครับเอาละครับสงครามทำท่าจะสงบไปแล้วครับทรงนี้ครับ
นี่แหละครับมวยรุ่นนี้ในอดีตนะครับดังๆเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นพระนานเล็ก อย่างนี้เกียรติปทุมพันธ์มังงาอย่างนี้พลายน้อยรฟทพยักน้อยครบพโจนีตั้งแต่ฟลายเวทไปต่อยถึงรุ่นแบนตัมเลยทีเดียวแล้วก็ปัจจัยอบตอย่างนี้นะครับจำปาทองณนนทชัยรัตนศักดิ์วายุภักษ์สมิงทองเจรพันธ์หรือแม้กระทั่งสอนนารายศักดิ์วิทยานี่มวยดังๆอยู่ในรุ่นนี้ก่อนที่จะโตอย่างอวิชาน้อยเนี่ยนะก่อนที่จะโตก็ชกในรุ่นเล็กๆเนี่ย112 ปอนด์จนกระทั่งไปถึง118 22 26ไปถึง135เลย
ครับ ถือว่าเป็นเวทพิมพ์นิยมครับ ต้องติดตามครับ ทั้งยอดกล้าดินเนื้อทองวันนี้ชกกันสุดมันเลยครับ หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวเราดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครู่เดียวครับ
นี่แหละครับรอสักครู่หนึ่ง นี่แหละครับวันนี้เป็นรายการในศึกเพชรดีนะครับที่สนามมวยนานาชาติรังสิต นี่โดยทีมของเพชรดีนะครับ ประธานบริษัทก็เสนานะครับคุณวิรัตวชิรรัตนวงศ์หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชในเรื่องคู่มวยต่างๆไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวออกให้แฟนได้ลุ้นได้วัดดวงกันตลอดเลยทีเดียวกรรมการก็ชูมือให้ ดินทองนะครับ หมวดพงษ์191ชนะคะแนน YODKLA POR.WISET GYM เป็นคู่เอกวันนี้นะครับมาต่อย